สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็กลับไปซื้ออาหารไทยมาพี่น้องก็ตามที่อ่ารัฐบาลเขาไอ้คล้ายๆว่าอันให้เนาะให้ไอ้ให้ชุมนุมกันบ่ได้บ่บ่เกินห้าคนจังซี่นะก็เพราะว่าอันตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็เขาว่าหลายก็หลายบ่ก็ก็หลายอยู่พี่น้องสามมื้อละ สามพัน กว่าคน สองพัน กว่าคนอ่าก็เลยแบบย่านเขาล็อกเขาล็อกดาวน์อีกเทื่อหนึ่งเนาะข้อยก็เลยไปไปซื้อข้าวพี่น้องไปซื้อข้าวไปซื้ออาหารไทยนะเพราะว่าอันถ้ามันมันล็อกดาวน์อีกเราก็สิได้บ่บ่ยากนะบ่ลำบากเนาะมื้อนี้ก็ไปร้านอาหารจีนเนาะอยู่สกันโตบมื้อนี้ไปร้านอาหารจีนอยู่สกันโตบแล้วก็ไปอ่ะเลยเลยไปซื้อของอันอยู่มาริสันนำพี่น้องข้อยก็ไปซื้ออาหารไทยเบิดสามร้อยกว่าเนาะสามร้อยสี่สิบแล้วก็อาหารฝรั่งก็ซื้อมาปกติล่ะอาหารฝรั่งเราต้องซื้อทุกอาทิตย์อยู่แล้วเนาะก็เบิดไปแปดสิบกว่าเงินเงินเกลี้ยงกระเป๋าเลยว่าซั่นซะเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่ง <laughs> เฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งเงินเกลี้ยงกระเป๋าเลยว่าซั่นซะเนาะก็ก็ซื้อไอ้เนื้อเนื้อเน้นๆน่ะก็ข้อยก็สิซื้อเป็นพวกเป็นข้าวเนาะข้อยซื้อข้าวเหนียวมาเพิ่มเพิ่มโอ๊ยมันก็มันบ่ชัดพี่น้องเอาไกลๆหน่อยจักหน่อยข้อยซื้อข้าวเหนียวมาเพิ่มเป็นเอ่อสี่สิบโลพี่น้องข้อยไอ้ซื้อข้าวเหนียวมาเพิ่มสี่สิบโลเพราะว่าข้าวเจ้าอันเราซื้อมางวดไอ้ว่างว่างเดือนก่อนบ่หรืออาทิตย์ก่อนสองอาทิตย์ก่อนน่ะนะพี่น้องเราซื้อข้าวเหนียวข้าวเจ้ามาอ่าสี่สิบโลนะของเก่าก็เหลืออยู่สี่สิบโลก็เป็นแปดสิบโลเนาะก็ถือว่าก็ถือว่าน่าสิพออยู่นะพี่น้องคันสมมุติว่ามันมันปิดอีกจักประมาณไอ้หกเดือนจังซี่ก็สิอยู่รอดอยู่นะอ่าก็สิไปซื้อพวกผลไม้อีสานจังซี่นะพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดหอมเห็ดหอมก็ซื้อมาเอ่อหลายแพ็คพี่น้องอันนี้เป็นอาหารไทยเนาะเห็ดหอมนี่ก็ซื้อทั้งอาหารไทยพวกซอสก็ของเก่าเขาก็บ่ค่อยได้ใส่นะเพราะว่าอั่นพ่อน้องเจสสิก้าเราเรางดของเค็มอะนะพี่น้องเรางดอาหารพวกอาหารเค็มอาหารหยังเพราะว่าเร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 าว่าเราเป็นเราว่าเราเป็นโรคอีหยังสักอย่างหนึ่งล่ะพี่น้องคล้ายๆว่าอ่าบวมอะนะพี่น้องเราว่าเราบวมเราก็เลยอั่นลดหุ่นพี่น้องตอนนี้เราจ่อยๆเลยฟองเจสสิก้าเราสิกินอาหารคลีนว่าซั่นซะคันผักนี่ก็เป็นแบบว่าต้มผักจังซี่นะแล้วก็อันไก่ก็บ่ได้ปรุงอะนะพี่น้องข้อยก็ซื้ออันนี้ซอสหวานก็ซื้อมาสองขวดบ่ซอสหวานแล้วก็อัน น้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มเอาไปจิ้มไก่จิ้มหยังสิเนาะน้ำจิ้มบ๊วยจังซี่นะ อันแล้วก็ซื้อข้าวปุ้นมานี่ซอสปลาก็ซื้อมาสองเพราะว่า พวกน้ำมันหอยอีหยังสิข่อยข่อยยังอยู่นะพี่น้องข่อยยังอยู่สองสามขวดอยู่ข่อยคิดว่า อันคันซื้อมาอีกเดี๋ยวมันสิมันสิมันสิหลายขวดนะเพราะว่าบ่ค่อยได้กินจังซี่นะ ข่อยก็ คันแม่นมักไก่มักหยังข่อยก็มักอยู่นะพี่น้องก็ใส่อยู่แต่ว่า อ่าสิใส่เป็นเกลือเป็นหยังซะมากกว่าเนาะช่วงนี้นะพี่น้องเพราะว่า เราบ่รู้ว่ามันเป็นโรคอิหยังบ่จังซี้นะเราก็ซื้ออันนี้มาพี่น้อง อ่า pumpkin บักอื้อพี่น้อง นายบักอื้อ เพิ่นก็สิกินอาหารคลีนว่าซั่นซะ พอได้เห็นอีกเล่าอีกเทื่อหนึ่งก็สิจำบ่ได้ไปจักว่าจ้อยๆอันอันนี้ก็เป็นข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นนี่เขาซื้อมาหลายแห่งเบิ่งเด้อเขาซื้อมาจากถุง หลายถุงอยู่เด้ หนึ่งถุง สองถุง สามถุง ซื้อมาขาย คนคนไปอันเห็นเขาจะว่าซื้อไปขายบ่ สามถุงสี่ถุงห้าถุงหกถุงพี่น้องหกถุง ประมาณหกถุงเนาะอันเก่าเขาก็ย่างอยู่เด้ อันนี้เป็นข้าวปุ้นเนาะมีทั้งเส้นน้อยเส้นใหญ่ หกถุง หกเจ็ดแปดถุงตัวนี้หก เท่าไหร่ล่ะ ห้า หกแปดถุง แปดถุง หกเจ็ดแปดประมาณแปดถุงนี่แหละพี่ ซื้อ ซื้อมาม่ามาอัน มากล่องหนึ่งเนาะ มาม่าผัดไทยคนนึกว่ามันสิแสบมันบ่ค่อยแสบแม่พี่น้อง โอ้เสียดาย ที่เขาบ่มีกินหรอวะอันนี้อันก็เป็น เส้นเส้นน้อยนะพี่น้องเส้นน้อยเส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้มันเป็นของเวียดนาม ของเวียดนามตัวนี้แต่ว่าปกติแล้วเขาสิกินของไทยผมบ่ได้เคยกินของเวียดนามอยู่มันสิแซ่บบ่บุ อันนี้ ผงวุ้น วัตถุเจือปนอาหารผงวุ้นว่าซั่นล่ะ จักเอามาหยังล่ะข้อยบ่ฮู้ข้อยซื้อมาซื่อๆผงวุ้นพี่น้อง ผงวุ้นข้อยซื้อมาสามแพ็ค เจเพิ่นว่าเขามาใส่อิหยังล่ะนี่ฮะ เอามาเฮ็ดจั่งใดกินล่ะนี่ เอามาอัน เดี๋ยวจั่งสิไปอ่านมันทีหลังพี่น้อง นี่ก็เป็น แล้วก็ซื้ออันนี้เป็นข้าวโอ๊ตพี่น้องข้าวบาเล่ที่ข้อยพาไปเบิ่งอยู่นำไร่นำนานี่มันก็จะมาเฮ็ดข้าวโอ๊ตนี่ล่ะ มาเฮ็ดข้าวโอ๊ตมาเฮ็ดซีเรียลจั่งซี้นะ เขาสิกินไปจั่งซี้นะบ้านเฮาก็ ถ้าไม่เฮ็ดข้าวก็สิเอาไปหุงไปหยังจั่งซี้นะ อันนี้ก็ซื้อมาสองปอนด์พี่น้อง บักถั่วดิน พอดีไปเจอพี่คนไทยมื้อนี้ แล้วอันเห็นบักถั่วดินน่ะนะเราว่าอุ้ยเพิ่นว่าอันนี้แซ่บแล้วว่าแต่ว่าเราบอกอยู่ร้านอาหารจีนพุ่นล่ะแต่ว่าอันนี้ข่อย ข่อยมาเห็นอยู่มาริสันเนาะเขาขายถุงละสองปอนด์ข้อยก็เลยซื้อมา Monkey nut เนาะ บักถั่วลิง ถั่วลิง อันเราว่าเอาไปแช่น้ำเอามาต้มแซ่บแล้วว่ะเอาข้อยก็เลยข้อยก็เลยเห็นข้อยก็เลย ว่าสิเอามาลองต้มเบิ่งมันสิแซ่บบ่นะแล้วว่าแซ่บแล้วว่าข้อยก็เลยสิสิเอามาเฮ็ดว่าซั่นซะ นี่ล่ะ ชีวิตก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องวุ่นๆวายๆช่วงนี้ไปอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ก็ไปเบิดมื้อกลับมาฮอด กลับมาฮอดบ้านก็ ใช่ล่ะ อันนี้เบิดแล้วติพี่น้อง ใช่ล่ะโอ้ มาฮอดบ้านก็ สามโมง สามโมง เจ็ดนาทีกลับมาฮอดบ้านแล้วพ่อน้องเจสสิก้าเราก็ นั่งพักคราวหนึ่งก็ไปรับลูก ข่อยมาฮอดบ้านข่อยก็เฮ็ดกับข้าวแล้วบัดนี้ เฮ็ดกับข้าวไปตั้งแต่ สิบโมงเนาะไปสิบโมงกลับมาก็บ่ายสาม ไปเบิดมื้อเบิดเว็น วันอาทิตย์ก็ไปเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะพี่น้อง <laughs> วันอาทิตย์ก็ไปเบิดมื้อเบิดเว็นวันวันเสาร์ก็ไปเบิดมื้อเบิดเว็นคือบอกสู่ฟัง ก็หลายอยู่เนาะ อันนี้เป็นเส้นนั่นล่ะพี่น้องหนึ่งปอนด์ยี่สิบห้าพีเนาะคันแม่นไปซื้อร้านไทยนั่น ไอ้เขาก็สิขายแพงอยู่เด้พี่น้องเขาบ่ฮู้ว่าเขาขายจักบาท อันคันไปซอสหวานนี่มันจักบาทบ่ไอ้ซอสหวานนี่มันปอนด์กว่าๆนี่ล่ะ ไอ้ซอสอันนี้มัน ปอนด์เก้าสิบเก้าเนาะร้านจีนนี่เราขายถูกพี่น้อง เราขายแบบว่าราคาบ่บ่แพงอะนะ เราขายขายบ่แพงแฮงแต่ว่าคันคันเป็นคนไทยขาย ผัดขายแพงแหมพี่น้อง กับขายแพงกว่ากันอ่ะหลายบาทอยู่หั้นนะพี่น้อง เขาก็เลยนิยมนิยมไปซื้ออันอยู่ร้าน อันคนจีนนี่ล่ะมันถูก ร้านเวียดนามก็แพงกว่าร้านคนจีนอยู่หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งก็คันน้อยหนึ่งหลายๆหลายๆอย่างมันก็หลายบาทอยู่นะพี่น้อง ก็หลายบาทอยู่ไปเจอพี่คนไทยมื้อนี้ ก็ดีใจคุยกันนะพี่น้อง <laughs> ข้อยว่าคันไปเห็นข้อยอยู่ตลาดนัดน่ะเจ้าบ่ต้องสงสัยดอกเด้อคันข้อยบ่ได้ทักเจ้าข้อยว่า เพราะว่าข้อยบ่ได้โฟกัสอยู่ที่คน <laughs> ข้อยโฟกัสอยู่ที่ของอะนะอีหลีเดะ เวลาข้อยไปซื้อของนี่ข้อยบ่ได้แนมเบิ่งหน้าคนเดะข้อยแนมเบิ่งแต่ของ แนมเบิ่งร้านนี่มีของที่ข้อยต้องการบ่คันมีข้อยก็เบิ่งเลือกเลือกเลือกเบิ่ง บ่มีข้อยก็ แม้แต่หน้าแม่ค้าลางเทื่อข้อยก็ยังบ่ได้เบิ่งพี่น้องฟ้าว บัดนี้คันบ่มีข้อยก็ย่างไปร้านอื่นอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องบ่ได้สนใจคนว่าซั่นซะ สนใจของจะคิดเบิ่งว่าอัน ข้อยจำของที่อันเขาเอามาขายได้กว่าจำคนน่ะนะพี่น้องว่าเอ้า ร้านนี้คือจั่งเบิ่งแล้ว <laughs> ร้านนี้เบิ่งแล้วเดะอิหยังประมาณ ลางผู้ลางเทื่ออั่นเราไปเบิ่งจั่งซี้คนที่เขาขายเขาว่าบ่มีดอกเงินบ่มีดอกทองนั่นอิหยัง จั่งซี้นะพี่น้องก็มีเดะ เอ้ามีบ่มีก็ให้เขาเบิ่งเป็นหยังหั้นน่ะ เขาก็มักเว้าลัดลัดเราไว้นะว่า บ่มีดอกเงินทองอิหยังประมาณนี้นะ เอ้ามีบ่มีคันถือใจเขาก็สิซื้อตัวนะบ่น่าไปไปเว้าลาดไว้จังซี่นะ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นเห็นบ่ ข้าวญี่ปุ่นนี่แล้วว่ามันมันเหลืองเพิ่นว่าแล้วมันอีหยังเขาเอิ้นว่ามันเป็น brown rice เพิ่นว่ามันบ่แม่น brown rice เลยนี่ ข้าวบ่คัดสีนะพี่น้อง ไปกินของคนไทยแล้วสิติดใจ ข้าวเหนียวซื้อมาสี่สิบโล ข้าวอันนี้เราซื้อมาสองถุงบ่ได้นี่ถุงละจักโล ถุงละห้าโลบ่คือจังห้ากิโลพี่น้อง ยูทากะ บริษัทพ่อใหญ่ลูกยูทากะ เขา เขาญี่ปุ่น เออบักแลดิดเนาะอันนี้บักแลดิด บักหัวไชโปหัวไชเท้าหน่อย เห็นแต่ยายนี่เรากินแต่กิน มันแสบบ่มันก็ แสบซ้ำหนึ่งอะล่ะพี่น้องก็ซ้ำผักนั่นล่ะ พอได้มากินผักก็สิมักอยู่ประจักเนาะ แต่ว่าอันคันบ่คนบ่มากินผักจังไดมันก็บ่แสบ เอาไปกินกับป่นก็แสบอยู่อันนี้ วันนี้ข้อยก็ซื้ออันนี้มาให้เจสสิก้าบักหลายห่อหนึ่ง ไอ้ไอ้ตัวอันนี้น่ะ สาคูนะพี่น้อง สาคู ซื้อมาแบบหลายสีแล้วอีกกล่องหนึ่งพุ่น อันนี้ก็แมทธิวมากินก็ซื้อมาสองอันอันนี้ วันนี้ก็ อันนี้ยังบ่เบิดได้พี่น้องเส้น ข่อยนั้นเป็นคนมักเส้น เส้นก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเสียอย่างเดียวบ่มีเส้นก๋วยจั๊บเออลืมซื้อเส้นก๋วยจั๊บตัวละ เออข้อยคือบ่เห็นเส้นก๋วยจั๊บเหรอ ปกติข้อยสิซื้อได้เส้นก๋วยจั๊บนี่ อุ้ยลืมตัวละเนาะ ซื้อแต่เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่ก็บ่ได้ซื้อ วันนี้ก็เป็นเส้นเส้นใหญ่ก็ซื้อเส้นอันนี้พี่น้องแซ่บเขา ว่าสิซื้อกล่องหนึ่งล่ะเขาบ่มี กล่องหนึ่งก็สิประมาณเจ็ดปอนด์นั่นล่ะคือสามสามเป็นเก้า เพราะว่าคันคันเขาขายเป็นเป็นถุงจะเสีย ถุงละสามสิบพีนะพี่น้องสามสิบพีก็คิดเบิ่งคัน อ่าข้อยซื้อมาสิบถุงก็สาม สามปอนด์ ไอ้กล่องหนึ่งมันมีสามสิบถุงนะพี่น้อง คันราคามาขายสามสิบสี่เขาก็สิ กล่องละเก้าปอนด์จังซี่นะ อันนี้เขาซื้อมาอันกะทิมาแบบหลายคือกัน ผมบ่แน่ใจว่าเส้นอีหยังนี่พี่น้อง เขาคิดว่ามันน่าสิเป็นเส้นกุ๊กุ๊ก๋วยจั๊บมันนะ พอเห็นมันอยู่มีมีอยู่ถุงเดียวก๋วยจั๊บเส้นกลมมันนะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิลองเอามาเฮ็ดกินเบิ่งมันแม่นบ่ บริษัทนี่เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บเด้ลองลอง ลองแดนลองแดน ขนาดเส้นก๋วยจั๊บก๋วยเอ่อข้าวปุ้นก็แซ่บนะพี่น้อง เอาเวลาคือผ่านไปไวแท้ ยังบ่ได้ เฮ็ดเบิดอยู่คุยไปนำเนาะพี่น้อง คุยไปนำเฮ็ดไปนำกองอันเนี้ยแล้วก็ข้อยก็ไปได้กะทิซาวเกาะมา ขวดละแปดสิบห้าพี่พี่น้องชาวเกาะ โอ้ยข้อยคือบ่ได้ซื้ออร่อยดี โอ้ยลืมซื้ออร่อยดีตอนละเนาะ โอ้ยข้อยซื้อมาแต่ซาวเกาะ ลืมข้าวไปว่าเอามาเฮ็ดขนมต้องเอาอร่อยดี โอ้ยตาย เป็นหยังดอกมันสิแซ่บอยู่ดอกคือ ข้อยซื้อมาแต่บักหลายหนึ่ง เพราะว่ามันอันพศที่มันหมดอายุมันเป็นพศยี่สิบสองอะนะ อีกไออันนั้นมันเป็นยี่สิบเอ็ด อันนี้มันยี่สิบสองมันโดนเขาก็เลยเขาเลยซื้ออันนี้ละมั้ง ลืมข้าวไปพี่น้อง ลืมข้าวลืมแก้ว อืมแล้วก็ซื้อมาม่า ผัดไทยบ่น่าซื้อมาเลยผัดไทย บ่ค่อยแซ่บ บัดนี้ก็ ไปเบิ่งข้าวบัดนี้พี่น้อง ข้าวสอบหนึ่งอีกสอบหนึ่งแล้วก็ ข้าวสอบหนึ่งอยู่ฝั่งพี่อีก ยับมาพี่พี่น้อง <laughs> กองจานผ่าน ก็สิเป็นอันสาคูเนาะสาคูอัน ปอนสิบห้าพี่เนาะสาคูปอนสิบห้าพี่ มีหลายสีเด้ ซื้อมาแบบหลายอันนี้น้ำตาลกรวด มันน้ำตาลกรวดเลยเนี่ยเนาะ เขาบอกว่าล้ำชูกะ ตาลกรวด แบบหลาย ก็ซื้ออันมะขามเปียกมาอีกยี่ห้อหนึ่งมัน มันมีอัน มันมีอัน ทรายพี่น้องเขาก็เลยสิเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ นี่พี่น้องอีกยี่ห้อหนึ่งมันมีทรายเที่ยวก่อนไปซื้อมากินบ่ได้เลยมีแต่ทราย ทรายเม็ดน้อยๆนะ เขาก็สงสัยว่าเอ้ามันก็มีแต่ทราย อันนี้อันแป้งถั่วเขียว เอามาเฮ็ดขนมขนมพี่น้อง เฮ็ดสลิมเฮ็ดหยังอะไรอีก อิหยังอะไร เฮ็ด ขนมอิหยังบุเนี่ยเนี่ยได้หลายขนมเลย ขนมสลิม ให้ขนมสลิม เอาลองเบิ่ง สิเฮ็ดเป็นบ่ดอก ข้อยน่ะมันบ่ได้เก่งเรื่องเฮ็ดอาหารนะพี่น้อง แบบนี้ก็มีเด้เนี่ย แบบนี้ก็ซื้อมาสองถุง หลายบาทเติบอยู่เด้ เอาก็ซื้อมาสองถุงพอตอนนี้ ขนมแป้งถั่วเขียว ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้และขนมต่างๆ ภาพขนมเพื่อการโฆษณาเท่านั้น บัดนี้ก็ เส้นข้าวปุ้นเอ้ยซื้อเส้นอันนี้เขาซื้อมาแบบหลายเลยพี่น้องเห็นบ่ ก็ซื้อเผือกมานำจักสิเอามาเฮ็ดหยังดอกเผือก ค้านกันขานเฮ็ดแต่ว่าหั้งซื้อ เผือกพี่น้อง เผือกซื้อมาตลาดจีน อันนี้ก็ ไอ อันนี้เห็ดหูหนูบ่ เห็ดหูหนูพี่น้อง นี่ก็ ผงพะโล้ ซื้อมาอันหนึ่ง สองอันตัวนี้โอ้อันนี้ สังขยา อันมะถั่วเหลืองพี่น้อง ถั่วเหลืองเขาซื้อเขาซื้อมาเอาไว้เฮ็ดไอ้ ขนม อันนี้น้ำตาลมะพร้าวพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าวอันนี้ก็ก็ดีพี่น้องมันแบบว่ามันมันบ่แข็งอะนะหรือมันคือแข็งแท้ เขาเห็นว่ามันมันมันบ่แข็ง ตัวนี้แข็งบ่ เขาว่ามันอ่อนนะ น้ำตาลน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว สะอาดรสชาติเข้มข้น เอ้าสิเบิดอายุพศสิบยี่สิบเอ็ดปีหน้าป่ะ เดือนหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ซื้อ ซื้ออิหยังล่ะเนี่ยพศยี่สิบสอง ผักกาดดองหัวไชโป๊ เขาสิมาเฮ็ดหยังเนาะ โอ้เขาสิมาเฮ็ดอันนั้น เขาสิมาเฮ็ดขนมซักคู่บ่แต่กี้เขาคิดอยากอยากกินขนมซักคู่ แต่เขาบ่มีอุปกรณ์ ซื้อมาหลายนะพี่น้อง อันนั้นก็มี อันไตปลาก็มีพี่น้องสี่ปอนด์ห้าสิบแพงแฮง ข้อยซื้อมาอันหนึ่ง ม่วนอันข้อยก็ซื้อ อันแกงหน่อไม้ใส่ขวดพี่น้องก็ก็หน่อไม้ใส่ขวดตัวนี้มันก็สิมีเห็ดนำเด้ มีเห็ดมีบักพริกอยู่ในนี้ แต่ว่าออกมาแกงได้เลยนะสองปอนด์เจ็ดสิบห้าตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นี่ ตัวนี้มีหน่อไม้อยู่บ่ตัวนี้บ่มีหน่อไม้พี่น้องคนละยี่ห้อ แม่ล่ะโอ้อันเดียวกันตัวละมีอยู่บ่โอ้มีมี สองปอนด์เจ็ดสิบห้าพีตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ยี่ห้อหยังอันนี้คนนี้ยี่ห้อสองปอนด์ห้าสิบห้าตัวนี้บ่มีหน่อไม้โอ้มีอยู่ โอ้มีอยู่พี่น้องแต่ตัวนี้ถือกว่า สองปอนด์ ห้าสิบห้าพีเนาะถือกันอยู่ยี่สิบพี อันนี้มักอัน ไอ มักเงี้ยล่ะนี่ มักอันนี้นะพี่น้องมักเงี้ยล่ะนี่ บักขนุนพี่น้อง ขนุนซื้อมาสอง แล้วก็ซื้อหน่อไม้ส้มมาอันนึง อันนึงพอ บัดนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ซื้อบักพริก พริกก็สองห่อ พริกก็สองห่อแล้วก็ ยังมีอันนั้นอีกอยู่ได้พี่น้องยังมีข้าวปุ้นอันเส้นก๋วยเตี๋ยวอีกอยู่ วันนี้ก็บักพริกสดพี่น้อง พริกสดมากก็สิเลยเอาไปล้างก่อนแล้วก็สิ เอาใส่ซองฟรีซไว้พี่น้อง โอ้อันนี้ก็ซื้อตัวนี่ขนมเล็กน้อยพระท่านเห็นได้นี่ ขนมนี่พี่น้อง วันนี้ก็สิซื้อรสดีเนาะรสดีตะกี้สองปอนด์กว่านึงเด้พี่น้องตอนนี้มันขึ้นราคา ตะกี้มันสองปอนด์เก้าสิบเก้าสองปอนด์แปดสิบตอนนี้มันขึ้นสี่ปอนด์กว่าแหม โอ้โหมันคือขึ้นเฮ็ดหยังแพง วันนี้ก็ซื้อปลาแดกก็ซื้อของข่อยมันเหลืออยู่สามขวดก็ซื้อมาเพิ่มอีกสองขวด ปลาแดกตัวนี้โอ้ยแซ่บ เห็นบ่พี่น้องคนเค็มคนแห้งปลาแดกพันถ่าย <coughs> ซื้อมาเพิ่มสองขวดก็เป็นสามขวด อีกขวดนึงหายไปใส่โอ้พุ่น ซื้อมาเพิ่มสามขวดพี่น้อง สามขวด เพราะว่ามันจำเป็นเนาะเขากินประจำ อันน้ำมันหอยซื้อมาเพิ่มขวดหนึ่งบ่ น้ำปลาซื้อมาเพิ่มสองขวด วันนี้กับผง ผงก๋วยเตี๋ยวพี่น้องผงก๋วยเตี๋ยว ผงก๋วยเตี๋ยวซื้อมาหน่อยโผดบ่จ้ะ ซื้อมาสี่ห่อ เมื่ออายุวันที่เท่าไหร่ล่ะ ผงก๋วยเตี๋ยวเรือ สามห่อ สี่ห่อ ห้าห่อกับไอ้ผงก๋วยเตี๋ยวอัน ไก่พี่น้อง ผงก๋วยเตี๋ยวไก่ ปอนด์กว่าๆนี่ล่ะปอนด์เจ็ดสิบห้าพีตัวนี้เนาะ ตัวนี้สองปอนด์ยี่สิบสอง ปนี้ก็ ขนอเนาะ มันอันรสดีมันแพง เห็นบ่พี่น้อง รสดีมันไอ้สองปอนด์เก้าสิบห้าแต่ว่าขนอมันสองปอนด์เก้าสิบห้าคือกัน จังซี่นะบัดนี้อันแต่ขนอค่ะเป็นรสหมูผัดแพงเลยพี่น้อง สี่ปอนด์คือกันเขาก็เลยซื้อมันรสไก่มาเลยสี่สี่ถุง เพราะว่ามันก็คือคือกันนั่นล่ะนะเขาก็เลยซื้อมาสี่ถุง แบบ กินไปแต่เบิดปีว่าซั่นซะพศยี่สิบเอ็ดเปิดพศยี่สิบเอ็ด บัดนี้เขาก็ซื้ออัน น้ำพริกเผา ซื้อมาสองขวดอีกขวดนึงเอาไปเอาไปอัน เอาไปใส่ล่ะ เมื่อกี้หลักไปซื้อมาแต่อันนี้พี่น้องขอยบ่ได้ขอยเราบ่ได้ซื้ออร่อยดีมากขอยซื้อมาแต่ซาวเกาะ โอ้ยตาย ไปซื้ออร่อยดีมานำเนี่ย เพราะว่าข้อยคิดว่าอัน อันเก่ามันก็ยังอยู่นะข้อยก็เลย ซื้อมา หลายโพด บ่จัก <gasps> มันไม่ซื้อมาขายอะโลด ว้ายตาย คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะมื้อนี้ก็พาไปช้อปปิ้งซื้อของโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ